กระทิงกระปุกเลิกกันแล้ว หลังเพจดังใบ้ จุดนี้มีสิ่งที่เปลี่ยนไปแล้ว เป็นที่ทราบกันดีว่าช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมามีคู่รักเลิกรากันมากมาย ทั้งด้วยเหตุผลที่ดีและเหตุผลที่ไม่ดี ซึ่งทำเอาแฟนคลับต่างตกใจกับคู่รักบางคู่ที่ความรักดูเหมือนจะหวานชื่น แต่กลับกลายเป็นขมขื่นซะงั้น แม้แต่คู่ที่คบกันมานานก็ยังเลิกกันได้ ล่าสุดเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปด วี หนึ่ง ได้หย่อนคำใบ้ไว้ให้ชาวเน็ตสงสัยกันอีกแล้วล่ะค่ะ โดยระบุข้อความว่า การอวดแฟนคลั่งรักในวันนั้นน่าจะจบกันละมั้งในวันนี้ เพราะเขา unfollow กันแล้วจ้า ต่อไปผัวน่าจะตอบแล้วล่ะว่าโสดครับ อีพิมเมียใครดีวะ และต่อมาเพจอีป้าข้างบ้านนั้นก็ได้โพสต์ข้อความที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อว่า จริงๆคู่นี้เขาเลิกกันตั้งแต่ต้นปีแล้ว แต่ผู้ชายขอไม่ตอบเรื่องนี้ เพราะตอนนั้นเป็นช่วงวัดใจ เผื่อปรับความเข้าใจแล้วจะดี แต่สุดท้ายผู้หญิง unfollow แล้ว แปลว่าเลิกกันขาดแล้วสินะ อีป้าข้างบ้าน งานนี้ชาวเน็ตส่วนใหญ่ต่างพากันเดาว่า เป็นคู่ของนักแสดงกระทิงขุนณรงค์กับกระปุกพลอยนิรา เมื่อเข้าไปดูในอินสตาแกรมของทั้งคู่ก็พบว่าฝ่ายชายนั้นยังติดตามฝ่ายหญิงอยู่ แต่ฝ่ายหญิงนั้นไม่ได้ติดตามฝ่ายชายแล้ว ซึ่งคู่เนี้ยจะเลิกกันจริงๆหรือไม่ ก็คงไม่สามารถคาดเดาได้ คงต้องตั้งตารอทั้งสองคนออกมาตอบเองค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ